สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย Happ เนี่ยครับ เราจะพูดถึงชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งมีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับ ในคลิปที่ 35 เนี่ย Happ จัดโครงการให้เงินช่วยค่าอาหารที่พักและก็ท่องเที่ยวเลยนะครับ เพราะทุกอย่างเป็นภาระและเราต้องใช้จ่ายนะครับ Happ ก็เลยสร้างแพ็กเกจขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาช่วยทุกคนนะครับ ก็ยิ่งทุกวันนี้เนี่ยนะครับทุกสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยมันเป็นความจำเป็นนะต้องใช้ก็คืออาหารทุกวันและทุกมื้อทุกวันทุกมื้อนะฮะแล้วก็ที่พักหรือโรงแรมที่พักหรือโรงแรมนะครับ แล้วก็บางครั้งก็จะมีสถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวบ้างนะครับ ทุกสิ่งเนี่ยเป็นความจำเป็นต้องใช้และต้องใช้เงินทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องที่พักเนี่ยนะครับ อาหารหรือที่พักเนี่ยยิ่งคนที่ต้องประกอบอาชีพเป็นเซลล์นะครับ ที่ต้องเดินการตลาดที่ต้องเดินทางไปทั่ว อาหารกับที่พักทุกวันนี้เป็นภาระนะครับ แต่วันนี้เนี่ยทุกท่านนะครับ รวมทั้งคนที่เป็นเซลล์และเพื่อนๆเซลล์ทั้งหลายด้วย ฟังคลิปตรงนี้ให้จบ ทุกสิ่งที่เป็นภาระเนี่ยนะครับ จะกลับมาสร้างรายได้ให้กับคุณหมดเลยนะครับ ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ทุกภาระเนี่ยเรายังมีงานมีรายได้อยู่ และมีงานมีรายได้อยู่ ก็ยังพอรับภาระไหวนะแต่ก็ยังหนักแล้วนะครับ ที่ผ่านมานี่ก็ขนาดมีงานมีรายได้เต็มที่ก็ยังหนักแล้วนะเพราะค่าใช้จ่ายมันจะเป็นทั้งสิ้นพอเข้ามาในช่วงโควิด-19 เนี่ยนะครับ โอ้โหขาดรายได้ ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยนะครับ ขายไม่ได้ รัฐบาลบริหารแบบห้ามคนเดินทางห้ามคนปิดกิจการเต็มไปหมดเลย ในที่สุดผู้ประกอบการไม่ไหว ก็เลยไม่มีเงินจ้างตกงานกันเป็นแถวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาวะโควิดเนี่ยทุกคนก็เลยตกงาน เพราะตกงานเนี่ยบางคนก็ไม่มีรายได้เลย บางส่วนก็รายได้ลดลงเยอะเลย ภาระต่างๆต้องกินต้องใช้นะครับ ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะแบกรับไหวไหมครับเนี่ย เราจะอยู่อย่างนี้ไหวไหมครับ เราจะทนลำบากอย่างนี้ไหวไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับโควิด -19 เนี่ยก็จะอยู่กับเราอีกยาวนานนะครับ อยู่กับเรามาปีนึงเนี่ยเราแทบจะขาดใจตายเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนวันนี้เนี่ยถ้าดูทั้งติดตามข่าวสารทั้งโลกด้วย และทั้งในประเทศด้วย ก็ดูเหมือนโควิดจะหนักขึ้นหนักขึ้น และทำท่าจะอยู่กับเราอีกยาวนาน แปลว่าสภาวะขาดรายได้เนี่ยจะอยู่กับเราอีกยาวนานนะครับ หรือจะดิ้นรนหาทางออกใหม่ วันนี้ Happ ย่อมาจากคำว่า happy นะครับแปลว่าความสุขพูดสั้นๆว่า Happ สร้างเป็นระบบอัจฉริยะจะสร้างทางออกจากทุกปัญหาให้ทุกคนและจะง่ายๆทุกคนทำเองได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพและไม่ต้องไปรอขอความช่วยเหลือจากใครเลยนะครับช่วยตัวเองได้เลยลองติดตามดูนะครับ Happ เป็นระบบอัจฉริยะ ใช้นวัตกรรมนะครับสร้างรายได้ให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเพราะวันนี้รายได้เป็นหัวใจเลยนะครับ ที่เราต้องการทั้งหมดจะทำให้ทุกคนมีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนนะครับเพราะภาระของเราแต่ละวันแต่ละเดือนนี่เยอะมากนะครับถ้าไม่ได้หลายหมื่นเนี่ยไม่พอใช้นะครับจะทำให้มีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนต่อเนื่องตลอดไป จำเป็นต้องมีรายได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ได้มาเป็นครั้งๆนะครับทั้งหมดจะง่ายๆทุกคนทำเองได้ทั้งผู้สูงอายุทั้งเด็กและทุกคน จะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับทุกคนใช้ตลอดไปจะสร้างให้ทุกคนได้ประโยชน์ 3 in 1 เนี่ยนะครับคือได้ทั้งเงินมาแก้ปัญหาได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อน ในการสร้างรายได้โดยใช้นวัตกรรม Happ ใช้นวัตกรรมเป็นรายได้ ผมอยากให้ติดตามดูตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะทุกท่านจะได้ทราบว่าแล้วจะได้เงินมาจากอะไรที่จะมาแก้ปัญหาของเรา Happ ใช้หลัก3ข้อนะครับในการสร้างเป็นเครื่องมือให้ข้อที่1โดยใช้นวัตกรรมบวกยิ่งให้ยิ่งได้ วันนี้เราทุกคนใช้นวัตกรรมใช้มือถือนะครับไม่ใช้ก็ไม่ได้เลยนะครับเป็นความจำเป็นทั้งสิ้น และเมื่อใช้มือถือเนี่ยก็ต้องใช้แพลตฟอร์มต่างๆเรารู้จัก Google ไหมครับ YouTube Facebook Line หรือแม้แต่ TikTok วันนี้มือถือถ้าไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถามคำถามต่อไปว่า และเด็กหนุ่มทั้งหลายเนี่ยที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้นวัตกรรมทั้งนั้นเด็กหนุ่มที่เป็นเจ้าของ Google YouTube Facebook Line หรือ TikTok เนี่ยรวยไหมครับโอ้โหรวยมหาศาลรวยติดอันดับเศรษฐีโลกแล้วนะครับและรวยภายใน 4-5 ปีเลยนะครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับรวยกว่าเศรษฐีไทยที่ยังคิดอย่างเดิมทำแบบเดิมที่ทำงานมาทั้งชีวิตเลยนะครับยังรวยสู้เด็กไม่ได้เลยเขารวยเพราะอะไรเพราะเขาใช้นวัตกรรมเด็กหนุ่มพวกนี้ใช้นวัตกรรมสร้างเป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดให้ทุกคนใช้งานฟรีคือใช้หลักนวัตกรรมบวกยิ่งให้ยิ่งได้ให้ทุกคนใช้งานฟรีพอทุกคนใช้งานฟรีพอรวมคนได้ผู้ประกอบการก็จ่ายค่าโฆษณาเขาอยากขายของนี่ครับให้ Google Facebook Line TikTok รวยเป็นเศรษฐีโลกเลย เขาใช้นวัตกรรมกับหลักยิ่งให้ยิ่งได้หลักข้อที่2ที่ Happ ใช้เพราะเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะมาแก้ปัญหาเราได้ ถ้าอยากได้เงินต้องรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหน ผมอยากชี้แจงให้เห็นเลยว่าเงินทั้งหมดอยู่ที่ผู้ประกอบการครับ เริ่มจากผมคุณเราทุกคนและเพื่อนเราทำงานหาเงินด้วยความยากลำบากนะครับแต่เงินที่หามาได้ต้องไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้ไปซื้อที่ไหนครับซื้อที่ผู้ประกอบการเงินของเราทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ผู้ประกอบการเห็นไหมครับเงินทั้งหมดไปอยู่ที่ผู้ประกอบการเพราะผู้ประกอบการมีเงินเด็กหนุ่มที่สร้างแพลตฟอร์ม รวมคนได้ผู้ความเงินจ่ายค่าโฆษณาให้ Google YouTube Facebook Line TikTok รวยเป็นเศรษฐีโลกเลยครับเห็นไหมครับเงินก็ไปจากผู้ประกอบการผมอยากชี้เห็นอีกการหนึ่งว่าธนาคารนะธนาคารไม่ได้มีเงินเองนะครับเงินทั้งหมดของธนาคารก็เป็นเงินที่ไปจากผู้ประกอบการไปฝากเขาไว้ทั้งสิ้นเห็นไหมครับเงินก็มาจากผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเพราะหลัก2ข้อนี้ทำให้แฮปสร้างหลักข้อที่3ขึ้นมาเลยทั้งหมดสร้างเป็นระบบให้ผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของเงินนะครับแบ่งปันรายได้ให้กับเราทุกคนวิธีจะให้ผู้ประกอบการ คือเอาเงินมาแบ่งปันให้เดียนะครับ1เราต้องให้ก่อนนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ ช่วยโปรโมทโฆษณาผู้ประกอบการ เราช่วยและชวนเพื่อน4คนไปช่วยโฆษณาด้วย ผู้ประกอบการจะถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนเลยนะครับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จะแบ่งปันกำไรให้กับเราตามรูปแบบเลยนะครับต่อเนื่องเยอะมากเห็นไหมครับเงินมาจากผู้ประกอบการ ทำให้เราเนี่ยมีเงินเราได้ใช้ทุกอย่างฟรีแล้วมีรายได้เหลือให้ใช้ทุกเดือนนะครับทั้งหมดพอเราใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีกลายเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดสร้างรายได้ให้เราเรากลายเป็นเจ้านายเทคโนโลยีไปแล้วครับนะครับมันชาญฉลาด2เด้งเลยนะครับกลายเป็นเทคโนโลยีต้องสร้างรายได้ให้เราหมดทีนี้เริ่มง่ายๆเลยนะครับแค่2ข้อเท่านั้นเองข้อที่1เริ่มที่การให้ก่อนโดยช่วยโปรโมทผู้ประกอบการ ด้วยการซื้อโฆษณาให้และชวนเพื่อน4คนไปช่วยและระบบเนี่ยสร้างไว้2แบบเลยครับให้เลือก แบบที่1ง่ายมากนะครับลงทุนแค่หลักร้อย ช่วยโฆษณาแค่250ต่อครั้ง ทำถูกต้องจะได้รับรายได้ 2,500 บาทเลย10เท่าเลยนะครับลงทุนแค่250 บาทเองแค่หลักร้อยนะครับเมื่อทำตามขั้นตอนดูแลเพื่อนก็ได้ 2,500 มาเลยหรือถ้าจะให้มากขึ้นหน่อย มีกำลังหน่อยต้องการใช้เงินเยอะหน่อยก็ช่วยโฆษณาเพิ่มดีครับเพิ่มมา10เท่าเลยครับเป็น 2,500 บาทต่อครั้งก็จะได้รับรายได้เป็น 25,000 บาทเมื่อทำตามขั้นตอนได้10เท่า เอาละครับรายได้เมื่อไหร่ได้ทันทีนะครับเรารับรายได้ครั้งที่1ใช้เวลาอยู่แค่วันหรือ2วันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะครับเพราะถ้าเราช่วยโฆษณา250 บาทต่อครั้งไปดูแลเพื่อน4คนให้ทำอย่างเราเรารับรายได้ครั้งที่1ครับ500อาจจะภายในวันเดียวเราเข้าไปช่วยวันนี้ชวนเพื่อน4คนก็ไปช่วยวันนี้เราก็ได้เงินในวันนั้นนะครับ เพื่อน4คนที่เราชวนก็มีรายได้ด้วยหมดเลยนะครับไปช่วยให้เพื่อนมีรายได้นะครับหรือถ้าไปใช้แพ็กเกจใหญ่หน่อยนะครับ 2,500 ก็ได้10เท่าตัวก็ได้ให้มีรายได้ให้ทำอย่างเราก็ได้ 5,000 ข้อ 2 ได้รายได้เพิ่มอีกเมื่อเราไปดูแลเพื่อนทั้ง4คนให้มีรายได้ทำอย่างเรา ก็ ถ้าเราเลือกโฆษณาแค่250นะครับเรารับไปแล้ว500เลยนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก 2,000 รวมเป็น 2,500 10 เท่าเลยนะครับเมื่อเพื่อน4คนทำอย่างเราแต่ถ้าเราทำใช้แพ็กเกจใหญ่หน่อยนะครับ 2,500 ครั้งแรกได้รับไป 5,000 ก็รับเพิ่มอีก 20,000 เป็น 25,000 เมื่อช่วยเพื่อน Happ เนี่ยสร้างเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งให้ยิ่งได้ทำให้เรามีรายได้จากผู้ประกอบการ ต้องจากคนมีเงินเท่านั้นนะครับ หลักจะง่ายมากเลยช่วยผู้ประกอบการทำตลาดโดยการซื้อโฆษณา เห็นไหมครับเราช่วยเราให้ครั้งที่หนึ่งและช่วยเพื่อน4คน ให้มีรายได้ทำอย่างเรา เห็นไหมครับได้ช่วยผู้ประกอบการได้ช่วยเพื่อน4คนให้มีรายได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยดีกว่าไหมครับ ทุกคนเรียบง่ายเข้าถึงง่ายทันที ตัวอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าช่วยโฆษณา250 บาทต่อครั้งทำตามระบบไป ก็จะได้รับรายได้ 2,500 บาทต่อครั้งเท่ากับได้10 เท่านะครับต่อครั้ง พอได้รายได้เยอะขึ้นจะไปซื้อแพ็กเกจใหญ่ขึ้นก็ว่าไปนะครับ ผมอยากจะให้แนวคิดอย่างนี้ว่าให้เริ่มง่ายๆครับที่250นะครับพอเราช่วยโฆษณาแค่หลักร้อยนะครับ250ก็มีรายได้หลักพันภายในไม่กี่วันนะครับพอรายได้หลักพันมีตังค์แล้วนี่ครับจะได้ไม่ต้องไปรบกวนผู้ปกครองไม่ต้องไปทะเลาะผู้ปกครองคิดต่อดีครับพอมีรายได้มาเองแล้วเนี่ยได้มาเป็นหลักพันแล้วก็ไปช่วยโฆษณาเป็นหลักพันนี่ครับก็จะได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนมาใช้เลย ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยระบบที่แฮปทำเนี่ยง่ายๆแบบนี้ทำได้ไหม ช่วยตัวเองให้มีกินมีใช้เนี่ยนะครับ แค่รู้จักให้2ข้อเองนะครับช่วยผู้ประกอบการโฆษณาไปและรู้จักให้ช่วยเพื่อน4คนให้มีรายได้หรือทำอย่างเราผมถึงบอกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อนนะครับเพราะงั้นทุกอย่างก็จะได้ฟรีแล้วมีเงินเหลือใช้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือ Happ เสนอหลักการให้นะครับ Happ ยิ่งให้ ยิ่งได้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเรารู้จักบริหารจัดการนะครับในการใช้ Happ เนี่ยนะครับถ้า1เดือนโฆษณา1ครั้งนะครับ1เดือนก็โฆษณามา1ครั้ง ถ้า250 บาทเนี่ยเราได้ 2,500 นะครับอาจจะเป็นภายในไม่กี่วันเนี่ยนะครับ แต่เราให้มากขึ้นละ1เดือน มี4อาทิตย์โฆษณาอาทิตย์ละครั้งดิครับ4ครั้ง ก็ได้4เท่าเลยนะครับก็ได้เดือนละหมื่นเลยนะครับ แต่ถ้าโอเคถ้าโฆษณา10ครั้งล่ะ10ครั้งก็ประมาณ3วันครั้งนะครับโฆษณาไป10ครั้งก็จะได้ 25,000 บาทเลยนะครับ หรือโฆษณา20ครั้งก็จะได้ 50,000 บาท และถ้าเดือนหนึ่งมี30วันนะครับเพราะมันไม่หนักหนาสาหัสนะครับก็โฆษณามันวันละครั้งนะครับ วันละครั้งที่ไม่ต้องทำงาน มันไม่ได้เป็นภาระ เงินก็มีอยู่แล้วโฆษณาวันละครั้งครับโฆษณาไปครั้งที่1 250ได้ 2,500 ก็ใช้เงิน250นี่นะครับมาโฆษณาใหม่ ครั้งไม่ต้องไปควักตังค์เพิ่มเลยนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งมี30วันโฆษณา30ครั้งวันละครั้งนะครับทำง่ายๆ5นาที10นาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะมีรายได้ถึง 75,000 บาทนะครับลงทุนแค่250เอง แต่ถ้า ให้มากที่วันนี้ 2,500 หนึ่งครั้งก็ได้เป็น 25,000 นะครับ4ครั้งก็ เป็นแสนละ10ครั้งก็ 250,000 20ครั้ง 500,000 หรือ30ครั้งก็ 750,000 นะครับก็ผมอยากให้เป็นแนวคิดเลือกดูไปคิดนะครับไปปรึกษากันทั้งหมดเลยเนี่ยแพลตฟอร์มจะสร้างรายได้นะครับจากผู้ประกอบการช่วยแบ่งให้ยังมีของแถมอีกอันนึงนะครับผมพูดไว้ในคลิปหมายเลข3พอเรามีตังค์แล้วเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับเปิดร้านค้าเองเลยครับเป็นรายได้เพิ่มโดยการเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเป็นของตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเดียวในโลกเลยนะครับ ที่ร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเนี่ย1มีสินค้าให้คุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยและ2ฝากสินค้าไว้คุณไม่ต้องไปขายเองนะครับระบบเขาขายให้ส่งให้และส่งกำไรให้คุณอย่างเดียวเลยคุณจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมโหฬารเลยถ้าไปซื้อใช้เองกำไรมากมายแต่ขายเองด้วยกำไรเพิ่มอีกศึกษาดูรายละเอียดนะครับที่ www.happ64.com ดูซินะครับอันนี้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกจากการบริหารจัดการ ทั้งหมด ระบบอัจฉริยะ ของ Happ เนี่ยนะใช้นวัตกรรมใช้ทุกความทันสมัยสร้างรายได้ให้กับทุกคน จะตอบหลักอันยิ่งใหญ่นะครับถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยก็เป็นสุข นะครับวันนี้เนี่ยครับเราต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเอง และระบบที่เรานำเสนอนะครับดูหลายๆรอบให้เข้าใจนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกทางเดียว ในสภาวะนี้เพราะวันนี้ทุกคนไม่มีทุนเหลืออยู่แล้วนะครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับจะไปกู้ยืมก็ลำบากใช้เงินแค่หลักร้อยเองศึกษาดูให้เข้าใจนะครับวันนี้เราเสนอหลักการแล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อนะครับยังนั่งคิดเครียดอยู่นั่นนะไม่เชื่อยังคิดมากแล้วก็ไม่ทำอะไร แต่คุณยังคิดแบบเดิมนะครับยังรอแต่ความช่วยเหลือไม่ช่วยตัวเอง ไม่รู้จักการให้ และก็ไม่ลงมือทำทันที คิดอยู่นั่นนะครับไม่ลงมือทำทันทีคุณจะอยู่ยากลำบากต่อไป และความลำบากตรงนี้ถึงขั้นอดตายนะครับ แล้วใครจะช่วยคุณลุกขึ้นมาช่วยตัวเองครับคุณอย่าไปคาดหวังความช่วยเหลือจากใครเลยและวันนี้คุณช่วยตัวเองได้โดยใช้เงินแค่หลักร้อย และคุณต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่คุณยังไปรออยู่คุณจะไปพึ่งพาใครครับลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้จะช่วยคุณได้ดีที่สุด Happ สร้างรายได้ที่บ้านในคุณทุกวันเป็นระบบอัจฉริยะนะครับ ที่ www.hack64.com Happ จะสร้างทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดนี้ ผม ลงทุนทำแพลตฟอร์มนี้เพื่อเป็นทางออกให้กับทุกคนศึกษานะครับดูให้เข้าใจเพราะเป็นเรื่องใหม่ซึ่งคุณไม่เข้าใจแต่ทั้งหมดเลย จะเป็นเรื่องง่ายๆเศรษฐียังรวยจากเรื่องง่ายๆเลยนะครับยังรวยจากหุ้นโดยไม่ต้องทำอะไรแต่เขาต้องใช้เงินเยอะ วันนี้เราทั้งหมดก็รวยได้ด้วยเรื่องง่ายๆเหมือนกันเพราะเราใช้นวัตกรรม และไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วยใช้แค่หลักร้อยซึ่งเราทุกคนเข้าถึงแน่นอนจะเป็นทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดด้วย ศึกษาดูให้เข้าใจแล้วก็แชร์ถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยและถ้าทุกคนต้องการเข้าสู่ระบบผมจะฝากลิงก์นะครับ ไว้ที่หน้าจอนี้ กดเข้าไปเลย ลิงก์นั้นเนี่ยเขาจะอธิบายชัดเจนมากนะครับ ทำตามเป็นขั้นเป็นตอนให้ถูกต้อง เข้าสู่ระบบได้เลย และพอคุณเข้าเสร็จคุณทำถูกต้องคุณก็จะมีรายได้ภายในวันสองวัน ปฏิบัติตามลิงก์ให้ถูกต้องนะครับ ผมฝากไว้ในนี้ ขอบคุณมากครับ